ตัวไหนไปต่อ
ปูเหรอ
ใช่
ปูจะเอานกไอ้เจ้าสมพรออกไปวันนี้เอาเจ้าสมพรออกไปต่อสักหน่อย
เจ้าสมพรตัวไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปู
กี่ตัว
เอาเจ้าสมพรกับนกไอ้เจ้า อ่าง
เจ้าอ่างตัวเดิม
ตัวไม่ใช่ตัวไหม
เอาตัวใหม่เหรอ
นกฝึกปู
อ้าว
มันอยู่บ้านไม่ค่อยขันหรอกอยู่บ้านค่อยขันแต่ว่าจะเอาไปวันนี้ไปลองดู อายุกงมาได้แล้ว
โอ้
อายุกงมาได้แล้วเนี่ยปูเอาตัวนี้ไป
ไหนเจ้าอ่าง
นี่ไงเจ้าอ่าง
เจ้าอ่างมีสองตัวเหรอ
มี3-4ตัวอยู่ตัวนี้ปู่ยังไม่ฝึกสักทีมันได้อายุแล้วมัน2 ปีแล้ว
พี่ปู่ถามหน่อยเจ้าอ่างทำไมปู่ตั้งชื่อเหมือนเจ้าอ่างตัวนั้นจังเลย
โอ้มันอ่างเหมือนกันว่าอ่างสามเท่ากัน
นี่เจ้าอ่าง
มันมีขัดมันมีหนุน
พี่ปู่ทำไมมันไม่มีหางอ่ะ
เอ้ยมันก็ธรรมดาของมันแหละมันเชื่องมันไม่เชื่องมันก็มีหางไม่มีหางแหละ ดูดิดูลายชัดที่มันจะทันให้ปู่ไหม
ไม่รู้
วันนี้ปู่จะเอาออกไปเดี๋ยวดูชัดๆดูชัดเดี๋ยวมันยังไม่นิ่งให้มันนิ่งก่อน ตอนนี้ปู่จะออกไปนะ
โอ้
เดี๋ยวผมเอาเข้าพันเดียวกัน
เจ้าอะไรนะ
เจ้าอ่างราหูอมจันทร์ไง
ตัวนี้เหรอ
เนี่ยตัวที่เขาทักปู่มาเยอะๆวันนี้จะออกฝึก ขันไม่ขันก็เอาไป
แม่ พี่ปู่จับได้ไหม
เดี๋ยวมันมาจับให้ได้แล้วลูกมันไม่เชื่องมันจะไม่ขันให้ปู่
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขันไม่ขันก็รู้กันวันนี้แหละ
เผลอเมื่อวานได้เจ้านายบุทร ได้กี่ตัวเมื่อวาน
เมื่อวานกินแห้วเขาไล่วัวไปเลี้ยงใต้ต้นเกือบจะได้
เจ้านายบุทรเก่งมากเลยนะเมื่อวาน
เก่งมาก เมื่อวานถ้าไอ้พวกไอ้คนเลี้ยงวัวไม่กวนปู่ได้มาเลยล่ะมันเข้า3 ตัววัน
เจ้านายบุทร
นกมันก็จะเหยียบแล้วแต่นกเอ๋ เขาไล่วัวไปเลี้ยงใต้ต้นไม้น่ะ มันเป็นทุกทีแหละล่ะถ้าต่อนกอ่ะ วันนี้ปู่จะเอาตัวนี้ไปเนี่ยขันไม่ขันก็ไป มันอายุคงได้แล้ว
ไอ้ปู่นึกว่าตัวไหนจะขัน
เดี๋ยวเอาดูตัวนี้ก่อนดูตัวนี้ก่อนไป ไปเข้าไปเนี่ยได้ง่ายไหม
ครับ
ครั้งแรกเอาไปฝึกถ้าไม่ฝึกก็ไม่เป็นสักทีไปค่อยๆค่อยๆเบาๆเบาๆเข้าไปแล้ว
เอาตัวนี้เข้าง่ายมากเลย
ง่ายอยู่เดี๋ยวก่อน
ไม่เหมือนเจ้าอ่างตัวนี้เลย
เดี๋ยวมันจะปีกแตก เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนจะไปใกล้มันนะ
นี่
ดูก่อนเดี๋ยวใกล้มัน
อันนี้เจ้าอ่างเหรอ
เจ้าอ่างราหู
เจ้าอ่างราหู
เดี๋ยวปู่เจ้าตัวนี้ไป
แล้วตัวนี้เจ้าอ่างอะไรนี่
อันนั้นต้องต่อปูเจ้าอ่างสองเลยอันนี้แค่อ่างสองเหมือนกันแต่มันเป็นราหู
อ่างสอง
เสียงเท่ากันนั่นแหละ
เสียงเท่ากันเหรอ
ดูมันจะขันให้ปู่ไหมปู่จะไปฝึก
ต่อไปเหลือเจ้าอะไรนะ
เอาก้มไปก่อนก้มไปก่อนเดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวมันดิ้นฮะ
เหลือเจ้าอะไรที่ปู่จะเอาไปสองตัว
เจ้าสมพรครับ
เจ้าสมพรตัวไหนนะ
เดี๋ยวจะลงมาให้ดู
จะเอาไปกันเถอะ
ปูไปปูเอาไปทีละ2 ตัว
เนี่ยเจ้าสมพร
นี่แหละขันเนี่ยขันอยู่นี่แหละกูเอาตัวนี้เราไป
เก่งไหม
เก่งเก่งเก่ง
เก่งมากเลยนะ
ลูกอันนี้เป็นลูกต่อแล้ว
อันนี้เป็นนกต่อ
ต้องเอาไป
แล้วปู่จะขายไหมตัวนี้
วาย ยังไม่ขายหรอก กูยังไม่แบ่งกูเล่นอยู่
ไอ้ปูตัวนี้มันเชื่องมากเลยนะ
เชื่องไอ้นี่มันหางขาวเห็นไหมดูที่หางดิ ไอ้นี่ไอ้สมพรหางขาวนะเห็นไหม
หางขาว
เป็นนกมงคลด้วยนะดูให้ชัดเห็นไหม หางดูเลยหางถ่ายดูหางดูหางมันเห็นไหม หางมันขาวนะนั่น
หางขาวดิ
หางขาวเลย ขาวจากโคนไอ้โคนตัวนี้ถึงปลายตัวนี้เลย เนี่ยจะสมพร
เจ้าสมพรไม่ดิ้นเลย
ไม่ดิ้นเป็นนกต่อแล้ว
เชื่องเป็นนก ที่เชื่องมากเลย แต่เจ้าอ่าง
เจ้าอ่างราหูตอนนั้นปู่เลี้ยงได้2 ปีแล้วมันอยู่บ้านไม่ค่อยขัน
แล้ว
เอาไปทดสอบดู
แล้วเจ้าอันนี้อะอะไรวะ
สมพร
เจ้าสมพรล่ะ
ขันอันนี้ขันแน่นอนไม่ต้องห่วง มันเขาแล้ว
เจ้าสมพร นิ่งมากเลย
เดี๋ยวปู่จะเข้าเดี๋ยวหาไม้ก่อน
จะเข้าง่ายไหม
ดูก่อนดูปู่ไล่ดูก่อน เข้ายากอยู่
เข้ายากแต่ตัวดิ้น แต่ตัวไม่ดิ้นเลย
เข้ายากตั้งตัวนี้สมพรสมพรเดี๋ยวจะปลุกเปิดเอาประตู เข้าไปเนี่ยก่อนครับ
เจ้าสมพรไม่ดิ้นเลย สมพร
เดี๋ยวไปต่อดูวันนี้
แล้วเป็น เจ้าสมพรเป็นนกที่เชื่องมากที่สุด
ดูที่มันเข้าง่ายไหม ดู แล้วก็ดูให้มันชัดๆหน่อยสิครับ เดี๋ยวปู่อะไรมันเข้ายากนะสมพร
เจ้าสมพรไม่ดิ้น
ไปเข้าไปเข้าไป
ตอนปู่เหยียบไม้เข้ามามันไม่ดิ้นเลย
มันเป็นนกมงคล มันเป็นนกมงคลเหมือนกัน
มันไม่ดิ้นเข้ามาเร็ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปลูกไป
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มันคึกอยู่แต่มันขันของมันแหละ
เข้ามาเร็ว
มันตรงไหมล่ะ มันไม่ตรงไม่ออกแล้วมันไม่ตรง <laughs> ใส่พะเนียดไม่ตรงลูกช่องมันช่องประตูมัน ไปเข้าไปเข้าไปพาไปหมานวันนี้พาไปหมานไปเข้าไปเข้าไป
พาไปหมานเข้าไปเร็วหมานไหมไปหมาน
เข้าไป ไปอยู่โอ้ยอย่าไปอยู่ข้างโอ้ย เดี๋ยวก่อนไม่ยากที่หายเลย
เข้ายาก
ไม่เหมือนเจ้าอ่างปูแล้วอ่างปูจับเลยนะ
เจ้าอ่างปู่จับได้ทำไมปู่ไม่จับไอ้เจ้าตัวเนี้ย
อย่าไปใกล้ๆนะใครดูใกล้ๆนะมันเข้ายากใกล้ๆมันเดี๋ยวก็เข้านานได้อยู่แล้ว ตัวสมพรเป็นนก
เจ้าสมพรเป็นนกที่เชื่องมากที่สุดเลย
ดูสิ เอาใบไม้ใบนี้ออกเมื่อวานขูดไม่ออกขูดออก
ไอ้ปู่เจ้า
แห้งแล้ว
เจ้าสมพรอ่ะ
เบาๆนะเบาๆนะมันจะดิ้นนะจะไม่ขันให้ปู่
มันไม่ดิ้น
เออมันเป็นนกต่อแล้วล่ะ
เป็นนกที่เชื่องมากที่สุดในโลก
เจ้าอ่างสองมันต้องไปเจ้าสมพรกับไอ้ ปู่จะเอาเจ้าสมพรตัวนี้ไปนกเก๋าแล้วล่ะตัวนี้นกต่อ
นกต่อปู
คันดีคันดีวงในดีวงนอกดี
แล้วเจ้าอ่างอ่ะ
เจ้าอ่างไม่ไปเมื่อวานเมื่อก่อนบัวไปแล้วเปลี่ยนตัวไป
เจ้าอ่างไม่เห็นขันเลย
เปลี่ยนตัวไปตัว ไป เนี่ยตัวนั้นตัวราหูเนี่ยปู่จะเอาไปวันนี้ขันไม่ขันก็รู้ดำรู้แดงวันนี้แหละ
เจ้าราหูวาย
อายุได้ 2 ขวบแล้ว2
อ่างวะ
ปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
น่ะ
อ่างยินมึงเอาเลยอ่าง ต้องห่วงหรอก
เจ้าอ่างมันเป็นนกต่อเหมือนกันนะ
ครูเขาทุกวันถ้าเจอไม่ได้ หมานด้วยนะตัวนั้นนะขันขยันด้วย
เจ้าอ่างขันบ่อยมากเลยนะเมื่อวาน
ขันมีขัดมีหนุนด้วยของปูน
อีปู่ เจ้าอ่างเป็นนกต่อของปู่
ใช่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 
เป็นนกต่อของปู่ที่เก่งมาก
กับเจ้าน้อยภูทร
เจ้าน้อยบูทรเก่งที่สุดในโลกแล้ว
เจ้าน้อยภูทรก็ขันอยู่อยากไป
อีปู่เจ้านี้เจ้าอะไรวะเจ้าสมพร
อันนี้เจ้า เดี๋ยวนี้เอาแขนไปก่อนนะ
อีปู่เจ้านี้เจ้าสมพรเหรอ
เจ้าสมพร
อีปู่เจ้าสมพร
มงคล
เป็นนกที่
ในตัวนี้มันจะขันให้ปู่ไปดู
เชื่องมากที่สุดเลย
เจ้าราหูเนี่ย
อันนี้เจ้าราหู
อายุมันได้2 ปีแล้วเนี่ย
หางมันก็ไม่มี
ราหูเอาชัดๆ
จะไปโรงเรียน
มันมีจุดขาวๆอยู่จุดหนึ่งเห็นไหมดูที่ขาวๆอยู่ไหมเนี่ย
จุดนี้จุดนี้จุดนี้
จุดขาวใช่ไหม เป็นราหูราหูอมจันทร์ นุ่มมงคล สองกกห้อย
พี่ปู่ทำไมมันเป็นสีขาวๆด้วย
สองกก สองกกแกมสองกกห้อยนี่แหละเขาเรียกแต่ว่ามันเป็นราหูเป็นนกถูกตำราเขา2
มันมีสีขาวด้วย
ปีแล้วนะวันนี้อยู่บ้านค่อยขัน
หรือว่ามันขันไหม
ไม่ค่อยขัน แต่ออกป่าลองดูเผื่อมันคึกอยู่ป่าเดี๋ยวออกไปเตรียมตัวก่อนเนี่ย แล้ว
เจ้า อันนี้เจ้าอะไรวะ
เจ้าสมพรไม่ต้องห่วง
เจ้าสมพรไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงขันอยู่แล้ว
ขันอยู่แล้ว
ใช่
เจ้าสมพรเป็นนกที่เชื่องกับปู่มากที่สุดในโลก
เอา ปู่เตรียมตัวออกกัน เตรียมตัวกัน
ค่ะ
bye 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 bye
บ๊ายบาย